ดีค่ะ มาค่ะ ผัด กุ้งสตอค่ะ <laughs> กุ้งสดผัดสตอค่ะ ใช้พริกแกงใต้แล้วก็พริกแม่ติ๋วโขกพริกโขกกระเทียม โขก แม่ติ๋วไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ แล้วก็โขกพริกไทยค่ะ ใส่ด้วยนะคะ ผัดพริกแกงให้มันหอมก่อนนะคะ ครัวข้างบ้านนะคะ แม่ติ๋วก็เอากะปิใส่ด้วยนิดนึงเด้อโขกใส่กะปิค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใครให้กินแบบใดก็มักแบบใดก็เอาแบบนั้นเลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็แม่ติ๋วไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะค่ะสตอกุ้งสดใส่หมูสับนะคะ แม่ติ๋วก็จะเอาหมูสับลงก่อนค่ะ นี่ค่ะ หมูสับแม่ติ๋วเนาะ นี่กุ้งแม่ติ๋วก็แกะแล้วนะแกะผ่าหลังแล้วค่ะ นี่ค่ะ กุ้ง แกะผ่าหลังเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ กุ้งร้านอาหารตามสั่งเรานะคะ นี่ก็คือน้ำล้างครกนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ สตอมันน้อยแม่ติ๋วไปเก็บชะอมหลังบ้านมาใส่อีกด้วยนะคะ มันต้องมีดังโป๊กๆนะคะ มันถึงจะอร่อยแม่ติ๋วมักพริกนี่มักเป็นกับๆหยาบๆเด้อค่ะเด้อ จ้ะ นี่จะหอมกลิ่นกะปิกลิ่นนู่นกลิ่นนี่ออกมาพริกแกงสมุนไพรเนาะ ออกมา จ้ะ สีน่าทานไหมคะ แม่ติ๋วก็จะใส่แม่ติ๋วทำแบบโบราณเด้อไม่ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ไม่ใส่ รสดีใส่แต่ผงชูรสน้ำตาลนิดนึงค่ะ เพราะว่าแม่ติ๋วน้ำมันหอยก็ไม่ใส่นะคะนี่น้ำตาล1ช้อนชาค่ะ พอ นะคะ เพราะว่าแม่ติ๋วกินไม่ได้ค่ะ ผงชูรสก็จะกะ1ช้อนชานะคะ พ่อใหญ่ชู จ้ะ เพราะแม่ติ๋วกะจะเอาน้ำเอาค่ะ สีน่าทานไหมเอ่ย อ้าวเหยาะน้ำลงไปเลย น้ำล้างครกนะคะ ยาวๆไปเลย จ้ะ ให้หมูสุกแล้วเอาก็กุ้งลงค่ะ กุ้งลงโคเล็กโคเล็กโคเล็กแล้วก็เอาสตอลง แล้วก็ชะอมลงก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะ ชิมนะคะ รสชาติ เขาจะประมาณว่ามันจะเป๊ะๆบ่ได้ค่ะ สีน่าทานไหมคะ มันก็คือเป๊ะแท้ละพี่น้อง ซิมได้ที่เลยจ้ะ น้ำปลา3หยวกจ้ะ เพราะว่าพริกแกงมันก็เค็มแล้วเนาะ แม่ติ๋วกินเผ็ดแต่แม่ติ๋วไม่กินไอ้นั่นนะ อ้าว ทีนี้หมูก็สุกแล้วกุ้งลงได้ค่ะ ถ้าไปกุ้งตลาดแม่ติ๋วก็จะได้ครึ่งกิโลนะคะ แต่นี่เอากุ้งร้านอาหารเราค่ะ ก็จะได้ประมาณ 7-8 ตัวค่ะ ก็เลยเอาหมูสับมาใส่นะคะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ธรรมดาสตอแม่ติ๋วจะแกะให้มันเป็นครึ่งเนาะ ใส่ลงไปเลย นะคะ แม่ติ๋วโขกผิวมะกรูดใส่นะคะ จะได้ไม่ต้องใส่อันนั้น เพราะว่าลูกมะกรูดบ้านแม่ติ๋วเยอะแล้วค่ะ ก็เลยใช้ผิวมะกรูดแทนเลยค่ะเด้อ นี่กุ้งผ่าแล้วเรียบร้อยค่ะ กุ้งตัวเป้งๆ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ตามด้วยชะอมค่ะ รสชาติพอดีเลยนะคะแม่ติ๋วปรุงทีเดียวเลยค่ะ น่าทานไหมเอ่ย เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สูตรไผสูตรมั่นค่ะ หอมกลิ่นกะปิขึ้นมาเลยค่ะ หอมห่วยห่วยเลย มาตักเอาข้าวสวยมาจ้ะ นี่ชะอมแม่ติ๋วไปเก็บหลังบ้านมา ล้างแล้วรูดแล้วนะคะ ก็ชะอมจะลงเลย ชะอมลงเลย เพราะว่าสตอมันน้อยเนาะ แม่ติ๋วกินคนเดียวนะคะ อย่างเก่งก็เอาพ่อน้องพาก็อาจจะนิดนึงค่ะ เพราะว่านอกนั้นไม่มีใครกินกับแม่ติ๋วเลยค่ะ เป็นอาหารใต้เนาะ โอ้ยเผ็ด เผ็ดขึ้นชื่อเลยค่ะ น่าเห็นไหม มันต้องได้โป๊กๆมันถึงจะอร่อยค่ะ นี่ กุ้งเอาก็เอาแค่นี้พอเพราะว่า นั่นเนาะ เดี๋ยวให้ชะอมสุกนิดนึง สตอก็แม่ติ๋วชอบกินสตอดิบๆนะคะ แม่ติ๋วถึงเอานั่นลง นี่ค่ะ เป็นเม็ดๆเลย หอมกลิ่นกะปิ เข้ามาน่าทานไหมคะพี่น้องจ๋า มาตักแบ่งกับแม่ติ๋วเด้อ นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย กุ้งตัวเป้งๆ หอมกลิ่นชะอม จ้ะแม่ติ๋วขอจบคลิปนะคะ สุกแล้วค่ะแม่ติ๋วปิดแก๊สแล้วค่ะขอบคุณค่ะ